สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พามาดูงานครับ เอ่อ ขุดคลองน้ำนะครับ อันนี้เป็นแปลงของ ท่าน เลขา อบตบ้านตำบลสว่างนะครับ เลขาตัวนะครับ ก็ใช้แมคโครนะครับขุดร่องนะครับ เป็นคลองนะครับ เข้าสระแล้วก็ ปล่อยน้ำเข้าคลองนะผ่านที่ตัวเองไปนะครับ ตรงนี้ก็จะรับน้ำจากแปลงของผมนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมก็ทำขุดคลองเหมือนกันครับ แต่ฝั่งผมใช้จอบขุดครับ <laughs> แต่ฝั่งนี้ก็ใช้แบคโฮนะครับ ดูนะครับ ก็ทำ เป็นระดับมาตรฐานนะครับ น้ำ ออกมาท่อใหญ่กับท่อเล็กนะครับ ท่านเลขาก็ให้รถแบคโฮขุดแล้วก็ จะทำการเทคอนกรีตนะครับ เป็นคลองน้ำเพื่อให้เป็นมาตรฐานนะครับ ดินจะได้ไม่สไลด์นะครับ ทำทีเดียวใช้งานได้ยาวๆตอนนี้ช่างก็เตรียมงานอยู่นะครับ เตรียมทรายเตรียมแบบนะที่จะเทคอนกรีต เอาบรรยากาศการทำงานมาให้ชมกันนะครับ วิวสวยนะครับแปลงของท่าน เลขานายกอบตนะครับอบตตำบลสว่างนะครับ ตอนนี้แมคโครก็ทำการ ปรับแต่งขอบเฟิร์มนะครับ ให้ slope นะครับ เพื่อที่จะวางแบบนะครับ วางแบบก็เทคอนกรีต ในแนวเอียงนะครับ สี่สิบห้าองศานะครับ เพื่อป้องกันดินสไลด์นะครับ เอาบรรยากาศการทำงานมาให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นการเตรียมตัวที่จะ เข้าหน้าฝนนะครับ ป้องกันน้ำท่วมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ กันด้วยนะครับสวัสดีครับผม